เหินไปให้ไกลที่สุดอะทุกคน
Run.
อือ หลุดไหม สวัสดีครับมาพบกับลุงชาโด้อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาอยู่ในเกม CarParking อีกแล้วนะฮะวันนี้ก็ลุงจะเอาคันนี้นะครับมาทำการแบบไปท้าตำรวจนะครับแบบหนีเขาเรียกว่าจกปูนอะนะเออทุกคนแบบ อยากแบบหาจุดหนีตึงๆอะครับทุกคนเออเดี๋ยวไปดูในเกมดีกว่านะครับว่าเป็นยังไงนะฮะเออกูคันนี้ก็สวยอะครับเป็นลายห้องเครื่องอะมีน้องๆขายมาให้ทุกคนเออโอเคเดี๋ยวไปเจอกันครับผมในเกมนะฮะเดี๋ยวหาตำรวจตึงๆสักคนหนึ่งอะฮะใครตึงคิดว่าตึงก็เข้ามาดิครับผมเออ
Yeah, boy.
เออโอเคมาไปดูการตั้งค่านะครับผม ไอการแอดเพื่อนนะฮะก็เอา ไอ ดี ของลุงตรงนี้นะครับผม มาใส่ตรงนี้นะครับผมก็จะเข้าเกมได้นะฮะตรงนี้ก็เป็นการสร้างห้องกดตรงนี้ติ๊กเพื่อสร้างห้องนะครับผมโอเคเดี๋ยวไปเจอกันในเกมครับผมไปหาตำรวจตึงๆกันครับ
A few moments later.
ไอ้เข้ามาในเกมนะฮะก็จกปูนชิวๆนะครับผมเออวันนี้ลุงก็จะมาสอนวิธีคือมันไม่มีตำรวจแล้วกันนะเออเดี๋ยวลุงจะมาสอนวิธีการจกปูนแล้วก็การหนีตำรวจนะครับเป็นพื้นฐานนะฮะโอเคไปลุยกันเลยครับผม จกปูนเสร็จนะฮะแล้วก็หนีนะครับผมตำรวจไม่มีนะอ่ะไปดูครับว่าการหนียังไงครับผม ปึ๊บขึ้นรถไปครับผมการหนีก็คือไอเขาเรียกอะไร ขั้นแรกเลยนะฮะตรงนี้นะฮะขึ้นเป็นที่ที่หนีง่ายที่สุดนะทุกคนนะ นี่ลงพิมพ์จกปูนชิวๆเลี้ยวมานี่แล้วทุกคนเนี่ยนี่ ปึ๊บเลี้ยวมานี่ใช่ไหมแล้วก็ขึ้นมาบนตึกนี้ทุกคน จกปูนชิวๆแล้วก็ขึ้นบนตึกนี้เลยทุกคน อ่ามานี่ตรงนี้นี่ นี่ขึ้นมาเลยครับ ตำรวจงงแน่บอกเลยบอกเลย ชิวจัดนะครับตรงนี้ก็เหินได้นะทุกคนนี่ตรงนี้ นี่เราจะเหินลงไปตรงนี้ก็ได้นะทุกคนเนี่ย นี่เหินเหินเหินตรงนี้นะทุกคนเหินลงตรงนี้เลยเนี่ย เห็นไหม เหินเหินไปนี่คือบอกเลยตามไม่เจอแน่นอนนะทุกคนนะ เนี่ยเหินมานี่นะทุกคน นี่อ่าโอเค ไปดูจุดอื่นนะฮะ นี่เหินมาได้นะทุกคนนะ รู้สึกว่าจะไม่มีตำรวจนะทุกคนนะตรงนี้ก็เหินได้นะทุกคนนะ เหินได้ทุกคนนี่เหินมานี่เลย นี่เหินมานี่ เหินมาตรงนี้ทุกคนเห็นไหม นี่เหิน มันจะเหินเนี่ยมันสามารถเหินไปนู่นแล้วก็เหินเหินขึ้นมาบนนี้นะทุกคนเนี่ยต้องขึ้นมาบนไอ้หลังคาตึกเนี่ยนะ ถ้าว่าขึ้นมาบนนี้ได้คือแบบโคตรชิลอะทุกคนบอกเลย เออเนี่ยเดี๋ยวเราจะลองเหินดูนะฮะตรงนั้นก็เหินได้นะทุกคน อ่ะลองเหินให้ดูนะครับไม่รู้จะสำเร็จป่ะนะ ก็ลองลองดูครับเดี๋ยววัดก่อนเลยนะ วัดระยะก่อนเลยนะครับ เราจะเราจะทำการเหินตรงนี้นะทุกคนเหินไปตรงนี้ ปึ๊บ ไม่ต้องไม่ต้องถอยหลังเยอะมากนะทุกคน ไปเลย เลย <laughs> เนี่ยนะมันเหินได้ทุกคนเห็นไหมมา ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ตรงนี้ละตรงนี้ ตอนนี้ตำรวจจะเข้าไม่ได้นะทุกคนเห็นไหม เออแม่งแบบชิวจัด ดูดิ ตำรวจเข้าไม่ได้นะทุกคนเนี่ยเข้าเข้ายากมาก เข้าตรงนี้ยากมาก เออตรงนี้เข้าได้อยู่แต่ว่าแบบแม่งเข้ายากอ่ะ เฮ้ยเข้าได้นี่ว่ะ เออตรงนี้เข้าได้ทุกคนนี่ตรงนี้ เนี่ย เนี่ยมันเข้าได้แค่นี้แหละตรงนี้มันก็ติดตำรวจเข้าไม่ได้อยู่ดี เออถ้าแบบตำรวจจะหนีนะ ถ้าจะหนีตำรวจนะบอกเลยตรงเนี้ยชิวจัด เออตำรวจเข้าไม่ได้ เนี่ยตรงเนี้ยงงอ่ะบอกเลยตำรวจงง เออตำรวจงงอ่าโอเคไปดูจุดอื่นกันต่อครับผม จุดอื่นนะครับไปดูจุดอื่นครับ มีอีกจุดจุดนี้ จุดนี้ก็ก็ตึงนะทุกคนนะ สงสัยจะไม่มีคนชนจกปูนชิวๆมาตรงนี้นะครับทุกคน เรามาเหินตรงนี้นะครับ เรามาเหินออกตรงนี้นะครับ นี่มันจะเป็นสนามกอล์ฟนะทุกคนนะ เหินตรงนี้ออกไปเลย นี่ตรงนี้ที่ลุงเหินประจำประจำนะ เห็นปะ มันจะเป็นสนามกอล์ฟเออที่ที่สองนี่ รู้สึกว่าช่วงนี้จะไม่มีคนจกปูนไม่มีคนเล่นเลยนะ คนเล่นน้อยมาก มันจะมีที่ให้ให้เหินตรงนี้เห็นไหม เราเหินตรงนี้ได้ทุกคนเห็นไหม ไปดูนะนี่นี่ตรงนี้ เหินนี่ได้เหินตรงนี้ได้ทุกคนนี่ เหินนี่เลยเหินหินก้อนนี้ นี่หินเนี่ย เหินไปเลยสิครับ นี่เหินข้ามมา เออ ตรงนี้เหินข้ามมาตรงนี้ อ่าไปดูไปดูจุดต่อไปนะครับ เดี๋ยวจุดต่อไปจะเป็นสนามกอล์ฟนะทุกคนนะที่ลงเข้าไปแอบได้ เข้าตรงนี้เลยทุกคนนี่ ปึ๊บนี่เข้ามานี่เลย ปึ๊บเข้ามาในสนามกอล์ฟทุกคนมันจะมีเขาเรียกว่าอะไร สระน้ำนะทุกคนนะเข้าไปแอบได้ เดี๋ยวให้ดู ใครส่ง ขอรถมาไม่ใช่เนอะจ้า ตรงไหนวะเดี๋ยวหาก่อน มันจะเป็นสะพานนะทุกคนนะเออนี่ไงนี่ไงนะ เนี่ยทุกคนเนี่ยมันลงไปในน้ำได้ทุกคนเนี่ย ลงได้เนี่ยลงตรงนี้ เนี่ยลงไปแอบโคตรเนียนทุกคนดูดิเนียนปะล่ะ เดี๋ยวลองลองลงเอารถลงให้ดูนะครับ แต่บางที่ลงไม่ได้นะทุกคนมันมันจะแบบว่าขึ้นไม่ได้เออพูดง่าย ไหม เนี่ยลงไปแอบใต้น้ำทุกคนตำรวจไม่เห็นนะเออ เวลาขึ้นก็ต้องขึ้นทางข้างหลังนี่แหละ ปึ๊บขึ้นมาเลยตรงนี้ถ้าตำรวจเจอเราก็เหินขึ้นมาอย่างนี้ เออ ไปอีกจุดหนึ่งนะทุกคน เดี๋ยวขอข้ามสะพานเล่นก่อน ถ้าตำรวจไม่ตึงเข้าสะพานนี้ก็โดนเหมือนกันนะ นี่นะตัวนี้ก็ลงได้ทุกคน หาไปจุดหนึ่งทุกคนนี่ตรงนี้ รู้สึกจะไม่มีคนมามามาจับลงไล่จับลงเลยนะทุกคน บ่อน้ำบ่อน้ำไปหาบ่อน้ำ มันจะมีอีกบ่อหนึ่งนะทุกคนนะที่ ที่แบบเป็นบ่อน้ำแอบได้ นี่นี่บ่อนี้บ่อนี้ทุกคนเห็นไหม นี่อีกบ่อหนึ่งทุกคนเนี่ย แต่บ่อนี้บอกเลยว่าลงแล้วขึ้นไม่ได้นะทุกคนนะ ลงแล้วขึ้นไม่ได้ขึ้นยากมาก ต้องวาร์ปอย่างเดียว เนี่ยอันเนี้ยเห็นไหม ตรงนู้นก็เป็นที่จกที่ลงทุกคน ลงนี่เลยจุกกู้ขายไปเลยนี่แต่ลงไปแล้วขึ้นไม่ได้นะทุกคนเนี่ยดิแม่งแม่งเหินต้องเหินขึ้นเออ อ่ะโอเคไปดูจุดอื่นกันครับ ลองลองลองลงดูก็ได้อ่ะ เนี่ยลงลงไปก็วาร์ปต้องวาร์ปขึ้นขึ้นไม่ได้ เนี่ยขึ้นไม่ได้ทุกคนเห็นไหม ขึ้นไม่ได้ อ่ะไปดูจุดต่อไปครับผมตรงนี้ก็เป็นจุดเหินนะทุกคนนะ เหิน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  โอ้อันนี้ก็เหินแบบจะเหินขึ้นตึกก็ได้นะทุกคนนะ เหินตรงนี้ได้ทุกคนนี่เออ แล้วก็จุดต่อไปที่ลุงเหินนะครับ ก็มาบนตึกนี้ทุกคน ขึ้นบนตึก ขึ้นมาบนตึกเลยจ้า ใครขึ้นตึงก็ตำรวจตามไม่ทันนะ ถ้าตำรวจไม่ตึงนะตึกเนี้ย เออเดี๋ยวลุงจะบอกว่าลุงจะมาเล่นซ่อนแอบบนตึกนี้ด้วยนะทุกคนนะ แบบหากันตายแหกแน่ตึกเนี้ย วิ่งวิ่งไล่จับเออวิ่งไล่จับ ตรงนี้ก็มาเหินตรงนี้ มาเหินตรงนี้ทุกคน เหินไปเลยสิครับ จะเหินขึ้นตรงนี้ก็ได้นะ หรือจะเหินลงนี่เออ นี่เหินมานี่ทุกคนแล้วก็ ไปทางนี้ ตรงไหนอีก ก็มีตรงนี้ทุกคน ตรง ตรงนี้จะเข้าได้นะทุกคนนะ นี่ก็จะเป็นจุดที่เขาเรียกว่าอะไร เอาไว้ขึ้นตรงนี้ มันเป็นความลับของลุงนะ จริงๆแล้วลุงไม่อยากบอกใครเลยนะ จุดนี้แม่งแบบเป็นอะไรที่แบบ แบบเจอตำรวจยังไงก็ตามไม่ได้อะบอกเลย เออ เดี๋ยวลุงขอซ่อมรถก่อนนะครับ ก็เป็นจุดจุดหนึ่งนะทุกคนนะ เดี๋ยวให้ดูนะครับ นี่ครับ โอ้ย หลุดขอบไปแล้ว หลุดขอบไปแล้ว จุดที่อีกจุดหนึ่งทุกคนตรงนี้ก็จะจะเป็นจุดขึ้นนะทุกคนนะ ที่ลุงแบบว่าใช้ประจำเนี่ยจุดตรงนี้เข้าตรงนี้นะทุกคน เวลาเข้าเข้าอย่างนี้เลยครับ เอ้าหลุดอีกแล้ว โอ้โห มันจะหลุดนะทุกคนถ้าทำดีๆ ถ้าทำไม่ดีก็จะหลุด มันมีจุดเข้าตรงนี้ เดี๋ยวให้ดูนะครับ อาจารย์แดงมาจากไหน จุดนี้ไม่ได้นะทุกคน แต่จริงๆมันมีที่เข้าอยู่นะ เดี๋ยวไปหาจุดอื่นกันครับ จุดจุดหลักๆก็คือเน้นบนตึกนะทุกคนนะ เน้นเหินบนตึก อ่ะเดี๋ยวลงตัดภาพไปที่ตึกแล้วกัน เดี๋ยวลงขึ้นไปบนตึกใหม่ อ่ะจุดนี้นะทุกคนที่ลุงจะเหินไปนะครับต้องเหินไปให้ถึงเขาเรียกอะไรเหินไปให้ไกลที่สุดอะทุกคน อือ หลุดไหม เนี่ยทุกคนเหินลงมานี่นะ อึ้งนะครับผมแล้วก็ พอเข้ามาในนี้ได้แล้วก็ชิลละบอกเลยว่าชิล ไหม มันไม่มีใครเข้ามาได้หรอกนะตรงนี้ทุกคน บอกเลยว่าชิลจัด ตรงนี้ก็ เราก็ขี่เล่นบนไปเลยมันเข้ามาไม่ได้ทุกคนเนี่ย ตำรวจมันเข้าไม่ได้หรอก เราชิลเกินแล้วตอนนี้ เราชิวๆนะครับ มันเหินมาจากตึกนี้ได้นะทุกคน เดี๋ยวพาขึ้นตึกนี้แล้วกันทุกคน มันจะมีตึกตึกหนึ่งอยู่ที่ตรงนี้ มามันมันไม่สามารถไปได้นะทุกคนนะตรงนี้ ตรงนี้แบบตึงเหมือนกันนะตรงนี้ตึงเหมือนกันนะบอกเลย ถ้าเข้าตรงนี้ได้นี่คือแบบตึงสุด เดี๋ยวนะเฮ้ยตรงนี้เข้าได้นี่หว่า ตัวเอ้ยนึกว่าเข้าไม่ได้ แล้วก็มีอีกจุดหนึ่งตรง ตรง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 ไหนวะ เดี๋ยวไปดูอีกจุดหนึ่งตรงนี้ เดี๋ยวไปดูจุดหนึ่งนะครับ นี่ก็เป็นอีกจุดหนึ่งนะทุกคนที่ลุงพาไปเหินนะตรงนี้เราก็เลี้ยวมานี่นะทุกคน เลี้ยวมาเส้นนี้นะทุกคนเห็นไหม อ่าเราก็เลี้ยวออกนอกตรงนี้เลยนะครับ เลี้ยวมานี่เลย หนีมานี่เลยครับทุกคน บอกเลยว่าตำรวจไม่งงนะ ตำรวจงงแน่ทุกคน ก็วิ่งมานี่นะ วิ่งมาเลยทุกคนวิ่งมาเลย นี่ขึ้นก้อนหินก้อนนี้เลยทุกคน เห็นไหม นี่ขึ้นตรงนี้ได้ ขึ้นมาบนนี้เลย
A few moments later.
ก็ประมาณนี้ทุกคน